สมาชิกของลิ้นเหลวมี20นะคะแต่ฝั่ง Thongsuk จะเล่นแค่15ใช่ไหมคะ
คือของลิ้นเหลวตอนเนี้ยที่มันมี active อยู่ที่มันมีเคลื่อนไหวอะมันมีอยู่ประมาณ13 13 14คน
โอเค
โดยประมาณ
ไม่เป็นไรครับ Thongsuk เอาแค่15คนพอแล้วครับลิ้นเหลวจะกี่คนแล้วแต่เลยครับ
ได้จ้ะได้จ้ะ
จะมามากกว่าหรือจะอะไรได้หมดเลยครับตามที่บอก
ครับ Thongsuk เหตุการณ์ อย่างไงครับ
ไอ้เนี่ย
เนี่ยเดินไปขวางหน้าบอสอีก
คนตีนผมอะไรเงี้ย ไม่ยอม แบบจ่ายค่าเสียหายให้ผมอ่ะ
เราอะไรให้ละเอียดเลย มันไม่ได้ชนรอบเดียวไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับตอนแรกชนรถแล้วผมซ่อมอยู่มันก็แบบซ่อมเสร็จพอดีก็ไม่ได้อะไรแต่รอบสองผมวิ่งไปเอารถมันกระเด็นไปไกลอ่ะ เขาก็ขับมาแบบชนตัวผมกระเด็นอัดรถเลยเลือดแบบเต็มประตูอ่ะละเอียดพอปะ นั่นแหละครับ แล้วทีแรกผมก็โพสต์ติดเทรนว่า ขอเงิน10,000เขาก็โทรมาชื่ออะไรโทมัสมั้งพูดจาแบบ ก็ขอโทษไปแล้วไงจะเอาอะไรอีกอะไรประมาณเนี้ยครับแบบ ก็คือเขาจะไม่ให้อะครับ
อืม
ใช่ครับ
แล้วเหตุการณ์นี้ทาง Thongsuk ได้เป็นคนเปิดก่อนใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ก็คือไฟเมื่อกี้เป็นไฟแรกเลย
ครับ
โอเคเดี๋ยว รอทางลิ้นเหลวมาก่อนนะครับ
หนูเขินอ่ะ เจ๊
สภาแต่งตัว
ไม่เคยแต่งตัวแบบนี้อ่ะหนูเขินอะ
ดูจุดคนนี้แซ่บจังเลยนะ
บอชอบเหรอ
คนนี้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 หัวหลังหัวหลังหัวหลัง
เวอร์หน้า
เป็นคนแซ่บเลย
บอชอบ
ชอบหัวเหลืองเนี่ย
คนไหนคนที่พูดไม่หยุดเลยวะน่ะ
ผิวสีแทนๆเนี่ย
เขาจะพูดไม่หยุดเลยดูปากดิบอส
แล้วดูท่าวิ่งเจ๊
โลโล
เดี๋ยวก่อนผมเพิ่งเข้ามา
ว่า โอเค ได้ละ
โอ้ยทำไมสภาพลิ้นเหลวเป็นงั้นวะ เดินกันแบบว่ากระเพกกระเพกกระเพก ก็มันคุยเลยพี่
เดี๋ยวผมให้เหนือคุยผมบอกมันไปหมดละ ไอเหนือจัดการนะ
ปกติก็ไม่ถึง10อยู่แล้วนะ
ลิ้นเหลวครบเรียงครับ
ครับ
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยเขาเครื่องให้ช่วย
ครบเรียงครับ
หน่อย
ยังครับ
ลิงอยู่ไหนถึงสภายัง สภา
เอ้ยเหนือวันนี้เหนือ
ครับผม
เอาแบบมีอุ้มด้วยปะ
เอา10ครับเอ้ยใช่10
เอาด้วยเหรอไม่เอานักไฟเดี๋ยวเหรอ
ก็น่าจะทั้งสองอย่างครับแบบ ที่คุยมานะ
เอาแล้วเดิมพันเท่าไหร่
2 ล้านครับ
ฮะ
2 ล้าน2 ล้าน
นะคะ
ล้าน
ใช่ครับ
เขาจะโอเคเหรอ2 ล้าน
ก็น่าจะโอเคครับ2 ล้าน
ทำไมเราไม่ไปนอนเตียงกันก่อนวะ
ชนทำไมอ่ะ
ขอโทษได้ไหม
กระดับสตเข้ามา
จะชกเพื่อนรัก
เห็นปะ
คิมิโนโตะ
เห็นกระดับสตมั้ง
ไม่เห็นเลย
เพื่อน
อันนี้เล่นเหลวมาครบยังคะ
ยังครับ
โอเค
กำลังมาครับพอดีโดนเจลน่ะ ขาดใครวะขาดไอ้ลิง
ไอ้ลิงคนเดียว
ลิงกำลังเอา GDB มาครับ
7 คนเชียร์พอปะ
ดีจ้าทำอะไรกัน มีปัญหากับลิ้นเหลวครับ เรื่อง
ลิ้นเหลวอะ
เรื่องวันก่อนละเรื่องที่ <coughs> วันก่อนผมโกโปรปะวะ
ตอนนี้น่าจะครบแล้วจ้ะ
โอเคครับ ขออนุญาตทราบปัญหาที่เกิดขึ้นครับได้ยินเน็ตไหม
ได้ยินครับ
โอเคขอทราบปัญหาที่เกิดขึ้นครับ
ถามฝั่งนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ฝั่งนี้เลยค่ะ
ลุงพูดดิ
คือเรื่องมันมีอยู่ว่า มันมีหลานลุงคนหนึ่ง ไปขี่รถชนตรงทองสุข แล้วทีเนี้ย ทองสุขเขาก็ ติดเทรนมาหา แล้วทีเนี้ยหลานลุงอ่ะมันเห็นว่าในติดเทรนอ่ะ อ่านผิดอ่ะเป็นทองสุขอ่ะเรียกเหล็ก10,000มันก็เลยโทรไปหาเขาบอกว่า ขอโทษแล้วทำไมจะต้องเอาเหล็ก10,000แต่จริงๆอ่ะทองสุขเขาไม่ได้เรียกเหล็ก10,000แล้วทีเนี้ยก็คือ มันด้วยน้ำเสียงหลานลุงอ่ะหลานลุงมันเป็น ฮาเดสนึกสภาพเด็กพุ่งๆออกไหม
ครับ
เด็กพุ่งๆจัดๆเนี่ยคือ มันจะพูดประมาณนั้นนะ
เดี๋ยวเข้าใจครับ
แล้วก็ทีเนี้ยทองสุขเขาก็เลยเหมือนแบบว่า ไม่พอใจ ก็คือ แต่ก็คือจะเคลียร์จะจบแล้วว่าไอเด็กคนนั้นน่ะต้องรับผิดชอบ เป็นตังกับคอปเปอร์ แล้วทีนี้ ปัญหามันอยู่ที่ว่าไอ้หลานลุงคนนี้มันไปรับปาก แล้วมันไม่ยอมเข้ามาอีกเลยมันหายไปเลย ทีเนี้ยแก๊งก็เลยต้องรับผิดชอบแทน ตอนแรกอ่ะเขาก็จะเอาตังค์เอาของ แทนที่ไอ้หลานลุงคนนั้นอ่ะ ที่มันหายไปมันไม่ยอมรับผิดชอบของมัน
ค่ะ
เรื่องราวมันก็ประมาณนี้แหละจ้ะ
แล้ว ตรงไหมคะ Thongsuk
ครับตรงครับ
ตรงครับละเอียดกว่าน้องผมอีก
ใช่ครับ
โอเคทุกคนฟังพร้อมกันแล้วนะผมจะไม่ต้อง recap แล้ว โอเคไหมได้ยินกันทุกคนใช่ไหม <coughs> หิวน้ำอ่ะ
เอ่อ เล่นเหลวขอถามค่ะว่าจะเล่นหรือไม่เล่นคะ
ก็ มันทำอะไรไม่ได้อะถ้าเกิดมันอย่างนี้มันก็ต้อง มันจะมีข้อตกลงอะไรได้ไหมล่ะ คือ มันก็
ก็ต้อง
บอกว่าเราไม่ผิดอะ
เราผิดอะ
เราไม่ผิดมันก็ไม่ใช่ไง คือเรารับปากไปแล้วก็ไอ้ตัวละมันก็หายไปเลยแล้วก็ตามมันมาไม่ได้
แล้วสิ่งที่จะต้องชดใช้เขาอะคะลุง คืออะไรบ้าง
คือ copper กับเหล็กแล้วก็ตัง แต่หลักๆลุงว่าถ้าเกิดมันติดใจเขาอาจจะติดใจเรื่องคำพูดที่รับปากไว้มากกว่าหรือเปล่า เนี่ยต้องลองถาม
Thongsuk คะคือถ้าสมมติเขายอมจ่ายนี่จะเรียกอะไรบ้างคะ
เงินล้านหนึ่งครับ
ทางดินเหลว
คุยกันก่อนไหม
แล้ว1 ล้านนี่เรื่องจบปะคะ เคลียร์ไหม
เอางี้ดีกว่าครับผมว่า1 ล้านเนี่ย
มาเอา shouting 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 ก่อน shouting ก่อน
1 ล้านนะผมว่าเป็นเดิมพันกันดีกว่าครับ เอาไหมนับไฟต์ตีกันดีกว่าสัก2-3 วัน จะได้ดุก
ถ้ามันทำให้เรื่องมันจบอะลุงก็ไม่ติดอะไร
จบครับพวกผมจบให้ลุง
คนอื่นเป็นไงคนอื่นโอเคหรือเปล่า
เออหนูถามได้ไหมครับพี่เหวง
อือฮึ
อันนี้จะอุ้มกันด้วยไหมครับ
ก็แล้วแต่เราคุยกันอะว่าเราจะมีอุ้มหรือเราจะไม่มีอุ้มหรือเรานับไฟต์อย่างเดียวคุยกันได้ ฝั่งลิ้นเหลวคนน้อยพี่ว่าเราไม่เล่นอุ้มก็ได้เล่นนับไฟอย่างเดียวก็ได้
ครับคือพวกหนู ถ้าเกิดเล่นได้ครับเพื่อแบบว่าไอ้นี่แต่ว่าหนูขอไม่อุ้มอย่างเดียวได้ไหม
ได้ไม่มีปัญหา เอาอย่างนี้เรส เอานับไฟสัก 30 ไฟท์พอไหมพี่อ้วน30 ไฟท์แล้วกันนะฝั่งนู้นว่าไงครับ
ไฟสัก3 วัน
3 วัน
สาม ไม่อุ้ม30 วันเอ้ย30 ไฟท์
เดิมพัน 1 ล้าน
แล้วก็ 3 วัน เดิมพัน1 ล้านไม่มีการอุ้มแล้ว30นี่ต้อง30เป๊ะหรือว่า10 16แล้วก็คือพอ
ใครถึง16ก่อน ก็ได้ครับ
โอเค
โอเค
ก็อีกเรื่องหนึ่งลิ้นเหลวคนน้อยผมจำกัดคนให้ฝั่งผมไม่เกิน15 คนด้วย ฝั่งผมต่อไฟต้องไม่เกิน15 คน
ได้จ้ะ
แต่ได้บอกก่อนนะคะ ว่าสมาชิกของลิ้นอันนี้แจ้งไว้เฉยๆนะคะว่าสมาชิกของลิ้นเหลวมี20นะคะแต่ฝั่ง Thongsuk จะเล่นแค่15ใช่ไหมคะ
คือของลิ้นเหลวตอนนี้ที่มันมี active อยู่ที่มันมีเคลื่อนไหวมันมีอยู่ประมาณ13 13 14 คน โดยประมาณ
ไม่เป็นไรครับ Thongsuk เอาแค่15 คนพอแล้วครับลิ้นเหลวจะกี่คนแล้วแต่เลยครับ
ได้จ้ะได้จ้ะ
จะมามากกว่าหรือจะอะไรได้หมดเลยครับตามที่บอสผมพูดเลย
ได้จ้ะ
เอาแก
เอาเป็นว่าคือตกลงในการไฟไหมคะลิ้นเหลว
ครับตกลงครับ
ตกลงจ้ะ
เวอร์ข้าวพี่นะเวอร์ที่ฝากไว้เมื่อกี้
โอเค ขั้นต่ำในการนับไฟจะเอากี่คนคะ ครึ่งหนึ่ง
หมายถึงว่า7ไหม
นับไฟ
7สัก8ขึ้นไหม
เอา8ก็ได้ครับ
8ก็ได้8ก็ได้เด็ด8ก็ได้
อ่ะ8คนนะคะ
8คนขึ้นไปก็คือนับเป็น1เลย
อย่างงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวขอสรุป
นับไฟนี่ลิ้นเหลวเข้าใจไหมครับเพราะว่ายัง ครับอยากให้อธิบายเพิ่มเติมหรือเปล่า
ก็ถ้าเกิดนับต่อไฟก็คือถ้าเกิดคนถึง8คน ปะทะกันก็คือนับเป็น1ไฟลุงเข้าใจถูกต้องไหม
ถูกต้องครับถูกต้องโอเคครับ
ลุงมาอธิบายให้ฟังด้วยนะ
ลุงนิดนึง ถ้า8เนี่ยวันนี้ไม่ได้นับเลยนะ
เริ่มเป็นพรุ่งนี้ก็ได้ครับถ้ายังไม่พร้อม
ครับขอเป็นพรุ่งนี้ได้ไหมครับ
ได้ครับไม่มีปัญหาครับ
อ้าวไม่มีใครเข้ามาเพิ่มแล้วหรอวันนี้
ครับ
หลังเที่ยงคืนมีไหมล่ะ
หลังเที่ยงคืนสงสัยจะไม่ไหวครับพี่เหวง
ถ้าไม่งั้นก็
เล่นไปก่อนไหม
วันนี้ไฟเท่านี้ก่อน
ไม่งั้นนับเป็น7ไหมล่ะครับ จะได้เริ่มเลยหรือไง
ก็ได้ไหมเอาไหวไหมเรา
ได้7ก็ได้
เพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันก็จะยืดเยื้อกัน
ยืดเยื้อยาว
คุยกันได้ครับคุยกัน
ได้ได้
โอเคสรุปแล้วเนาะแล้วก็เดขอเดิมพันหน่อยค่ะ เดิมพัน1 ล้านแท็กแก๊งขั้นต่ำ3มากสุด ใช่ ขั้นต่ำ3ค่ะ
3ก็พอแล้วครับ
ได้
โอเค
มากกว่า3ก็ไม่มีแล้ว
เดี๋ยวไปกดเงินแป๊บนึงอะ
เดี๋ยวนะไอ้ลิง
ต้องวางเดิมพันไว้เลยไหมเด็ด
ว่าผือ
มีตังค์เท่าไหร่
โอเคเดี๋ยวขอถามอีกครับเหลืออีก2ข้อ
ไปกดตังค์
ได้ครับได้ครับ
โอเคกด cooldown ลงมาเนี่ยเอาไหมคะ
เอาครับเอาทุกอย่างเลยครับ
อ๋อเอาทุกอย่าง
การ
ทางทองสุขว่าไงคะ
ได้ครับผม
ได้ครับได้ครับ
หลังไม่ได้เว้ยต่อ stream ให้หน่อย
แล้วเรื่องการตมออกล่ะคะ คือคุยกันเอง
อ๋อย้อนหลังไม่ได้ครับผมใช้ Streamlabs
ตมลุงขอสักเที่ยงคืนได้ไหม
ใช่ผมใช้ Streamlabs
คุยกันเลยครับ
ไปดูในทวิตนะครับทวิตย้อนหลังได้
ไหม
ตีหนึ่งแล้วกันได้ไหมครับ
ได้ครับ
ได้ครับผมก็เอาเป็น
ขอบคุณ
ตีหนึ่งแยกย้าย
ขอบคุณ
แล้วช่วงกลางวันที่อันนี้ก็คือเจอก็ตีใช่ไหมครับหรือว่า
ใช่ครับ
ได้ครับได้
ได้จ้ะได้
โอเค
เจอ
งั้น
ก็ตีครับแต่ว่า
เดี๋ยวสรุปนะครับ
มีไม่ถึง8ก็ไม่นับไฟนะครับ
อ๋อ
โอเค
จ้ะ
อันนี้คือหนูถามหน่อยได้ไหมครับคือถ้าเกิดสมมติว่าเราเดิมพันแท็ก3กับเงิน1 ล้านเนี่ยเราต้องวางเงินเลยใช่ไหมครับ
ต้องยังไม่วางดิต้องถึง
วางเลย วางเลย
ฮะ
ต้องวางเลยครับ
ทำไมวางเลยอ่ะ
แป๊บนึงนะครับเดชแป๊บนึงนะ
ได้ครับงั้นเดี๋ยวเดชขอสรุปก่อนเลยนะคือเงินเดิมพัน1 ล้านแท็กแก๊ง3เวลาตีระยะเวลาตี3 วันแล้วก็จำนวนไฟท์30 ไฟท์ใครครบ16ก่อนคนนั้นชนะไปนะคะ cooldown โรงพยาบาลเอาเนาะแล้วก็เรื่องการออกก็คือออกตี 1นะครับ
ได้จ้ะได้
ควรขอเพิ่มเติมครับเบอร์โทรติดต่อครับของทั้งสองแก๊งที่จะให้แจ้งคะแนนไฟ
ได้เดี๋ยวจะขอเบอร์ติดต่อของทั้งสองแก๊งที่จะให้แจ้งคะแนนไฟนะคะ
เบอร์มึงเลยเหนือ
ไอ้เนี่ย
ลิงเตี่ยวใครได้
สี่เบอร์กูเบอร์อะไรวะ4022
เดี๋ยวขอที่หลังก็ได้ค่ะเดี๋ยวขอเงินเดิมพันแล้วก็แท็กแก๊งครับ
แป๊บนึงนะครับเทสแป๊บนึง
เอาเบอร์มึงวะ
เบอร์กูก็ได้บอกไปดิ44043
มีเดี๋ยวพี่
ตีนขวากูอ่ะมึงอ่ะ
44043 44043
โอเค
ตีนขวาเหี้ยอะไร
กดทิ้งเงินอ่ะ
ส่งเลยครับถ้าส่งตอนนี้ก็ไม่เป็นไรครับ
ที่มาแล้ว
รีบส่งเงินให้คนอื่นก่อนครับ
กดผิดครับกดผิดส่งแล้ว
และอย่าเพิ่งถือเงินไว้เท่าจำนวนนั้นนะครับ
ถ้าเกิด
โอเคครับ
เงินในของลิ้นเหลวมันยังมีไม่ถึงล้านมันจะทำยังไงได้ คือเงินตอนเนี้ยในแก๊งอะมันยังมีไม่ถึงล้านมันสามารถ
ต้องยังไม่เอาพอ
ทำไว้ก่อนได้ไหม
ไม่รู้ว่ะ
ปกติมันก็ไม่เอาตกลงกันที
เอางี้ครับลิ้นเหลวลิ้นเหลวมีเท่าไหร่ดีกว่าครับ
ไม่รู้
ผมง่ายๆอยู่ละ
ตอนนี้รวมเท่าไหร่ รวมได้
500,000ถึงไหม
500,000
อาเดสเดิมพันเปลี่ยนเป็น500,000พอ
ไอ้ลิงไปกดตังค์มา
ส่งเงินให้คนอื่นนะครับเดี๋ยวเงิน
ตังค์ให้หนูด้วย
เงินจะ
เอาให้ผมเอาให้ผม
ส่งเงินให้ไอ้นี่เลยครับ ไม่ผมเห็นคนลิ้นเหลวแล้วผมว่า ผมก็ไม่รู้จะเอาอะไรกับลิ้นเหลวแล้วล่ะ
คือในสล็อตมันมีเยอะจริงแต่ตอนเนี้ย
มีอยู่ 15,000 ในตัวออกนอกไหม
มันหายกันไป เป็นเกือบ10 คนเลย
เปิดเปล่า
โอเคครับเดี๋ยวค่อยมาเอา
สภานี่หน่วงตลอด เฟรมเหลือ20ถามเถอะคอมยังแรง
โอเคครับลิ้นเหลว แท็กแก๊ง3นะ แล้วก็เงิน500,000ครับ โอเค
เดทแท็กแกงเอาไปด้วยเลยไหมครับ
เอามาเลยครับยังไม่ได้ให้หรอ
ใช่ใช่มันหน่วงจัดเลย
เด็กใช้ก่อนโอเคครับ ก็มีอะไรสงสัยเพิ่มเติมไหมคะ ไม่มีเนาะ
ไม่มีแล้วครับ
ก็
สรุปเป็น7 คนขึ้นไปใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อใช่
โอเคครับ
โอเคครึ่งหนึ่งเป็น7คนนะคะนะเดี๋ยวเดทจะประกาศครูดาวออกจากที่นี่ให้10 นาทีนะคะแล้วก็เดี๋ยวขอคนที่จะให้ติดต่อไปบอกสกอร์ค่ะ อยู่ฝั่งละ1คนค่ะเดี๋ยวจะขอเบอร์
ครับ
ได้
น้ำเหนือเลย
โอเค
ได้
โอเคขอบคุณครับขอบคุณสภาทุกคนครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ประกาศครูดาวให้หน่อย
น้ำเหนือ
เจอกันนะครับ
เบอร์หน่อยครับเบอร์
ขอน้ำเหนือ
40220ครับเดท
ไอเบอร์อะไรนะ
อ่ะ44043ครับ
44043ชื่ออะไรนะครับ
ทาวเวอร์ครับ
เบอร์อะไรชื่ออะไรนะคะ
ก๋วยเตี๋ยวครับ
โอเคครับ
ครับ
พี่น้ำมีครับ
เนี่ยดูท่าเดินผมด้วย
เรียบร้อยใช่ไหมคะ
อะไรนะ
เปิดประตูให้เลย
เรียบร้อยค่ะ
แป๊บนึงเสียงมันหาย
ยุควัดเหนือต้องเข้าใจยุควัดเหนือผมเป็นมือขวาวัดเหนือ
มือขวาที่ตีนขวา
โอ้โหตีนเลยเหรอเพื่อน
ตีนมันหนักกว่ามือถูกปะล่ะ
โอเค แล้วเดินดีๆไม่ได้เหรอวะต้องเดินแบบว่าครับ แล้ววันนี้ผมยิ่งเอ่อขึ้นไปทุกวันนะ
นี่นะ แต่ผมไม่อยู่นะ
เอาไปไหนมากอดหน่อย
ผมไปต่างจังหวัดแล้วเด้
อ๋อโอเคโอเคโอเค
บอสก็เลย
โดนผมแน่
ยื่นไป 15
สรุปนะเอาเต็มที่ถือว่า
ก็เต็มที่อ่ะโดนแน่แค่นั้นแหละ
เละเละคาพื้นหญ้านี่เห็นไหมพื้นหญ้า
ก็มาดิวะ
โดนกัดฟันด้วยวะ